ที่การเขาไปตลาดดอก
ที่มาให้หน้านะ
คือนั่นกินแล้วเราว่าเขาไปตลาด
ใช่ปะ
ไปแล้ว
มึงเสียแม่หน้ากูว่าซ้ำเนี่ยแซ่บแล้วพอแซ่บซุปไปหาหมอเลย
เนี่ย
เออไปแม่เฒ่าที่มึง
บ่เสียไปหาหมอ
ว่านี่ก็ไปกินงานที่เนี่ยไปเนี่ยใช่จะว่าเบิดหมูก็ว่ามันบา
ยั่วลงบัดนี้
หมู่บ้านนี่
เอาพ่อสิตัวนี้
ตั้งเนี่ยน่ะผมก็ว่าไม่เห็น
โลนึง แข็ง
4 บาทไม่ไปหรอกเนาะ คนว่าคนเขาไว้
ตัดเจ็บปวดโคกไหม
เจ้างานเตรียม
เนี่ย ดอกสุดท้าย มาพี่น้อง
ไปไป
แสบๆน้ำกัน
สามคนกิน500คุณแม่4 โมงเจ้าสามคน
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุก้นมือนี้มาพบกับช่อง PK Studio Channel
เก่งบ่
กูกินกูอยากกูเจ็บ
ยิ้มแน่
เงียบ
มือนี้เอามาโซยจับบักฮุงมา
อันนั้นปลามันแม่มากินดิแต่ว่ารวยติ
ท่านนี้เด็กยกขอบคุณไปใช่แล้ว
อันนั้นปลามันนั่งขี่เหรอ พัก
ยัดบัดนี้
บาดยาก็บาด
เอาแต่ที่มึงเนี่ยมันคือตายนี่
มึงมาขายลูกว่าผมของกูตีอา
ปากกินพอดี
มาเนี่ย
คนใหญ่เจ้า
เสียบอ
จับโย มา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 
เออเออพี่น้องมากินแน่
เรียบหลาย
มาได้มากินน้ำกันนี่
เรียบบักคัก
ไปเบิ่งจากห้องนี้ด้วยเหรอ
ไม่งั้นนี่ก้มหน้ากินลูกเดียว
แล้วกินก็เป็นร้านดอกเมีย
ว่าเป็นไรกูก็ว่ากล้ากินคนเดียว
เฮ้ยมันบ่ผิดปานนั้น
ว่าอยากไปอีกนะพ่อจังสิว่าเผ็ดเนาะ
สวยนะใจ
เอาเดี๋ยวเขามา
กินข้าว
กินดิ
ไปกินข้าวดอกข่อยเมียข่อยหิวข้าว
กินข้าวน้ำเด้อ
กองเขาไปตั้งคนนั้นแม่อ๋อข่อยเหี่ยวก็ได้เหรอ
เลี้ยงตำลงไปหายายนั่น
บ่แบ่งหรอก
ไม่เลยเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
เขาไปตั้งแม่เหี่ยว
แล้วเบาเขาดอกแล้วกินตำพุงคือ
แม่
ไปสิกินบ่มีใครกินเขาดอก
มึงรู้ว่ากินเขากัน
ก็เผ็ดดอก
บ่
บกม่วงบกม่วงเอามาใบโบกไหมใบโบก
อันนี้มันเขาเสียงให้เขาก่อนก่อน
บ่ใส่ข้าวเปียจังเปีย
กูได้เปียงให้ง่วงกูยันกูได้ใส่กอกอยู่
มันหน่อย
เอาหยัดกันนะหยัดกันนะหยัดกันนะ
ดิ
ปลามากระดูก
อืม
แม่รู้มันน้ำแดงกับยาน
มันบ่เผ็ดดอก
จ้าบอกฮู้เขาเป็นตะไคร้ด้วย
ไปแล้วเนาะ
กระเพาะคือกัน
แล้ว ไปจะตั้ง
บ่พอยในน้ำบักหุ่งน้ำเนื้อนี่ แต่บอกว่าน้ำเนื้อแท้ได้อพ่อใหญ่ถนนลาดส้ม
เอามาเป็นถุงเลย
เมล่าเราไปใส่มื้อนี้วะ
ไปงานเฮียนอีลูกเด้ คันบ่มีเฮียนอีลูกมันก็จะมาหามึงตัว
บ่าง
ลุงนี่ติ
บ่ว่าง
เฮ็ดบ่เดียว
ต้องไปหน้าหาผัว ผัวคุณสา
แต่เก่าคือบ่ไปมา
ตาย
อันนั้นอีลุงสิบ่ลูกเดียว
ชมรมผู้เฒ่า
บ่นั่นนี่ติ
นี่ว่า ไปหนึ่งเขาเฮียนยาแหลม เดี๋ยวรอ ที่เสริมสีที่เสีย ไว้ที่แต่งแม่บักแกกปลานุ่ม ปลาปองเมียล่า เออบอกกันเลี้ยงมันมาบอกมันมา เอาเสาสิไปเฮ็ดเสาไฟเขาหน้าไหม
ปล่อยมึงมากินดิมึงเอาน้ำมาหากูกินแต่ตกไง มา
เอาน้ำมาไม่ไง
ปล่อยปล่อย
เอ้ยกันน้ำแดง
มาเอออยู่ใกล้ๆ
เอาคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆยัดคำใหญ่ๆกันอ่ะ
พี่กันเนี่ย เออ
เลย
เข้าปากมันไม่ได้
ไปเลย
มาดิ
อย่าทิ้งกัน
ขึ้นออกไป แจกแล้ว
แต่เด็กหน่อยมันกินยังจะดีแซ่บครับ
แจกอีก
อืม
แล้ววันนี้มันหน่อยจะขอบคุณมันกิน
พี่ว่าฉันสิเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนี้ข่อยถอยตั้งแต่ละจิ๋วกว่ากัน
เวลากินกับปูจะข้ามกัน
แม่แม่เงินดังเจ้าวะ
เอาดังนิ่งๆกันเลย
เห็นแต่อี
นี่พอ
ยังหงก็กินไว้เป็นละกิ
อีหมูเราคือกันล่ะ
เออ
เอออันเครื่องโลด
แม่นอยู่ที่กับยายหน่อยปฏิโทษ
มันส่งน้ำปลาแล้วเดี๋ยวได้หรอ
แม่นอยู่ กูก็ยอมคือกัน
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป
ตั้งแต่จิ๋วนึงสองจิ๋วกับไฟแย่งเลย
แม่นอยู่กูวางสั่นล่ะ กูกินยังไข่เหลี่ยมมือไปซื้อเคียงบ่กินสองกิ้วก็กินกับเขาดิ
เขากินหมูเอาหมูเอา
เออ แม่นอยู่เออแม่นอยู่
กินข้าวปุ้นกินได้คำเดียวนี้ที่หน่อยตาเด้อเขากินแล้ว
แม่นอยู่แม่นี่
หนึ่ง มินเลย มันว่า
ไปอยู่ไสวะเนาะ
กูเห็นกินเงี้ยเนาะบาง
กินโรงแรมไปอยู่ไสกิโลหนึง
แล้วคนก็ว่าผู้ใหญ่นี่
วันนี้เขาบอกขึ้นมาขึ้นเมียรอดในหัวจะว่าอันเนี้ยก็ภาษามักอันโอ้พี่ไอ
ไปนะ
ที่มองกับแม่ฟักซีนพอดี บอกเลยว่าพระคุณแม่ อันเนี้ยนำนุ่มแม่ซุ่มไปบวชไปเลยว่า จะไปเงี้ยเตียนมองที่ว่าพระคุณแม่ก็มีพระคุณอยู่ เกิดมากก็ได้กินแค่3 เดือนเลยอันพระคุณเมียบ่ได้กินตลอดชีวิต
เป็นเมียมันมีนมให้ดูดไปดีคือว่าจริงๆ
ถึงว่าจะเนี่ย
เห็นตั้งอย่างนี้ดวงตั้งนี้เถียงกันไปเนาะ มีแย่อยู่ว่าเอาแง่ดวงสีดูนมอยู่ติว่าดูนมอยู่ตั้งไหนข่อยว่าดวงปากว่าหัวแล้วสิตายแล้ว คือมาดูเทศจังได๋เขาเหนียวปะนะ
อีหน่อยมีเต ขอบคุณกิโลครึ่งโลนี่
กินเป็นตาแซ่บค่ะ
ไงเนาะ มันเอาน้ำแกงมันแกงเจ็ดอย่างไหมแกงเจ็ดอย่างไหมมันหัวลง
ชมรมผู้เฒ่า
สองบาทซ้ำกับบักอันนี้ ซ้ำบักบ้าวเท่า
เวลาคือจานเต็มจานกูรู้มันกินข้าวเดียว
เออมันเอาไปใส่ใส่มันคือกินบ่อัง
กิโลนึงจะได้จังอื่นได้เบิด
อันคือกิโลอัน อีเติ้ลใส่เดียวนั่นโอ้ยอีหน่อยนี่คือกัน
โอ้ยโบกมูจังสี่มันใส่สาวเดียวนึง
เออใส่เออใส่เดียว สองกระบอกมันใส่สองแค่เนาะ
กิโลนึงบ่เกินเลยได้สบายเลย
กินกินคือเตา
นี่แหละพี่น้อง วิถีชาวบ้าน
แล้วว่ามีคนจ้างไปกินกับปุ่นแข่งกันบ่ยังไหว
โอ้ย
มันกินบักเขียกับข้าวนึงไว้เนี่ยบักบ้าวเท่ากินไหม
ถ้าจ้างกินกับปุ่นนะข่อยส่งเยหน่อยลงแทนเลยรับรองได้
เลย
เยหน่อย
ฟองไปแบบไหน
มันนี่ถ้ากินแกงเส้นส่งใหญ่เยหน่อยหัวป๋อง
ที่นั่นกินดี
เส้นห้อย25 บาท
ม่วนเลย
เราถามเมียข้าหน่อยเบิ่งหมด
กินจักเทีย
จะไปจักเจียไปแถวห้อย25 บาทถ้าตุกข่อยห้อย10 บาทกินสองมื้อตุกข่อยได้ล้าน
อันแกงนี่
เออ
หัวใหญ่ซ้ำขาผีแกงเขาผมส่วนอันหัวเงียบหา
ได้เต็มหมอเลย เออแต่ตัวห่อ10 บาทกินสองมื้อก็บ่หมด
นี่ปลากับไข่ถึงกับบ่ย่อยแล้วแต่นี่ไง
กินสองมื้อก็บ่หมดจังหน่อยนี่เนาะ
คนกินนี้กันเด้อ
เมียนี่วะ
จะไปรับจะรับ
มันก็แซ่บ
เนี่ยเหรอจู ก็นอนอยู่ดอก
เก็บไปกูกินเท่านั้นล่ะกูเพชร
คนว่าตำมือซื้อข่อยบ่เขารอว่า
แม่นจะไปซื้อลามันเป็นหวานหวานตัว
ข่อยเสียดายเงิน
หวานแล้วหวานแบบไหน
มันบ่ทันถูกมันบ่ทันถูกอันนี้
หวานเผ็ดเผ็ดแหมหวานเผ็ดจังแหม
แม่น่ะแม่
โอ้โอ้ขี้แตกมันบัดนี้ก็
นั่นอยู่มัน
พากันกิน
มันบ่ทันถูก
กูกินได้
เอาต่อยเงี้ยเนอะ
เฮ้ยคนสมละมันดีค่ายก็จะไปกินนั่นหวานนี่แหม่
มัน
ยัดเข้าไปวะนี่
ยัดเขากล้วยขึ้นไป บ่คนเดียวบ่แมวคนบ่กล้ากินมันเผ็ด
บ่เผ็ดหลาย
เผ็ดโพดพี่เก่งบ่เผ็ดแม่ล่ะสัว มันก็อาการแล้วน้ำปัน
กูกินได้ซ้ำนั่นแหละกูเพชร
ตำหุงกับว่าเผ็ดแนว
เฮ้ยมันประสวงนี่
แม่นอยู่เป็นไงแต่ว่าเฮากินไปกินมามันเผ็ดบ่จะคำดูคนนี้นี่
ว่ามันกินหลังมาตก
เอาตามน้
มันตามไปนั่นไป
ำตามนั้น นอเสียว มันหมายสวยๆ
คันกูเพชรแล้วกูมันเป็นทุกข์แม่เป็นทุกข์ความเป็น บ่คนสอนมันเป็นทุกข์เป็นจังได
เขาคิดว่าเขามาเลี้ยงสวยสุดเลย
มันไปใส่หน้าสิ
เขาไป ยกขานั่นนี่คืออย่างตัวที่ให้ป่องกิน
อ๋อ
ไม่เลี้ยง
เขาเลี้ยงหนอกพอรถ มันจะหากินเองเขามาเป็นได้หนาเกี่ยวเขาด้วยกัน
มาตำหุง
มาแม่เบา
น่ะแต่เอาคำใหญ่ๆกันนะ ยัดคำใหญ่ๆกันนะ
เจ็ดกินคือบอกอันนั้นแหม่ข้าวดาวกินหลายแดกเข้าปากยำมุกพวก
เนาะบอกว่าสาวกินเนาะนี่เนาะเขาพักคำในคอเนาะมึงเห็นบ่
ยังได้แดกเข้าปาก
เขาบาดกูว่าพักคำในคอ
อยู่เขาเลยแม่ ยำฟังเสียงยำเป็นเสียบ
เนาะ ขวด จำนี่มันหยุ่มคำเดียว
อีแม่ยิ่งคือกันนี่อินหนาเงาๆแม่
เมียมันที่ไหนอีนั่น
มีหลายคนกิน ที่กินน่ะนะ
มันนี่ก็กินกับน้องสาวมัน มันนี่ก็กินกับเมียให้ว่ากินอันนั้นไหม ปิ้งหมูแม่นี่ย่างหมูแม่ เขากินย่างหมูแม่หมูหนังแม่
เออ
จานเล็กหัวก้อย
ผู้ชายก็อยากหัวนี่บาดนี้ที่แตกคำในหลาย
มันดีกินผักกระโดนกับอันนั้นมันดีมัน
คือพ่อจะปนถอดตำหุ้งข่อยว่ากินใจปานไหนดอกผักอันเนี้ยต้องกินพวกปนมันจังแก่ผัก
กับปนกุ้งเนาะ
มันแม่เฒ่า
ปนกุ้งปนแม่งขี้เตา
โอ้ไปเลยพักหนองแม่
ตามหาบานเด็กที่ว่าก่อน
ไว้มีแม่กินแน่ผักหนอกอ่ะ
เอาแจกตำให้เบิ่งดู
สวรรค์หน่อยบ้านหน้ากัน
ผักหนอกซื้อเพราะว่าเสียใจมันนะ
เมื่อกี้ไปเต้นมื้อนี่ยายเฒ่า
ใส่
ใส่
มันเจ้าวะ
อยู่ใส่
เฮียนอยู่นะ
เต้นตอนไหนเย็น
ย่ำ
มือเพิ่นห่อข้าวต้มไหม
กูไปฮอดตะบักอือกูบ่ฝันซอยเขากูไปหน้า
เป็นเจ้าบ่มันผู้ใด
อีหน่อย
ก็ว่ามันเจ้าล่ะเอ้า
อีเขา
ตอนไหนล่ะโอ้ยอันนั้นกูเต้น3 บาทมึงออกกำลังกายกูไปหน้าส่วนกูเว้ยเต้นน้ำเขาโดนไปนี่
พวกเขาเถียง
แต่อีก
สวน
เออกูบ่ฮู้แล้วแจกเงินกูไปก่อน
สวนกูก็เต็มอยู่ดิ
อีแมว
จังว่าเป็นเดียว
อีแมวมันเป็น
ต้องมาเพชรแน่แม่เฒ่า
แต่ว่ามันคือพ่อบ้านใส่คือบ่มี
ผมให้หวยดิ
เอ้ย
ผมทางเมียดิตายตาย
บอกไปป้าปามีเมียงได้เจ้า
พ่อหอดสองเกีย
ใส่คือบ่มี
สายไปรับ
เฮ้ยนี่บ่หลายเป็นหลักเป็นตัวเกียงหมายเลขที่ยังดอก พ่อหอดสามเกียร์มันก็ไปหาเมล่าขึ้นหลัก
แม่นละอันหมองสิได้เว้ากันมันก็รับไว้หลีล่ะ
อันนี้คือบ่ยินเสียงตัวเป็นเต็มจะไม่ได้สิ
มันคือโทษแต่ตอนไหน
โอ้สองเกียร์แล้ว
เมียพ่อย
นี่พูดเรื่องที่สายโทษเขา
มึงอย่ามาตายเดี๋ยวกูเลิกตายแต่พวกเขากิน
เพ่สิว่าบักเพ่เขาบอกที่ตัวหลักของมันยังสวนเมล่าอยู่
กูเจ็บมาตายเอามาทายกูเลย
เอาเขาแล้วเหรอเตรียมเจ้า
เดี๋ยวสิ
เออเขาก็สิมาหน้านี่
จะฟันของ
เอา
สิ
เจ้าขุดสาเราไปใส่หม่องไหนอยู่บัด
สาคู่หมองผมสามา
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
บ่
คุณ
เออให้เจ๊พร้อม
คุณคู่หอยช่างเงี้ยเนี่ย
เขาเรียกไป
ขึ้นไปทางไหหน้ามันผุนแหม่
ยังวัน
เออ
คุณไหหน้า
เออคนไหหน้าออกไปอีก
กูเสียเมื่อเนี่ย
มันมีสาหน่อยอยู่หันแม่นติ
เดี๋ยวไป
เออ
หาทางที่ว่ามีสิ่งทางเนี้ย
ผมออกมาเห็นของว่าสิ
โอ้ยเอาของพวกมันไปทางพี่เดี๋ยวบ่ไปทางคุณเอาไผ่จะเสียไว้ทางพี่หรือทางไหน
ใช่ทั้งเหียตัวมาเนี่ยไฟนี่มันอยู่ในสาย
นี่ตัวมาเลยก็พูด
ไม่
แม่ตัวนี้เนี่ยสีใส่ไว้ทาง
กูกินข้าวก็มาคุยเปิ้ลต่อ
ทุกวัน
สาบ่มีแล้ว
ก้อนแค่ไหนอีหลา
หน้าเลย
โอ้ยสมคุณที่
ผมคุณไม่พี่ผมจะหลายปีแล้ว
ที่สมคุณมาคุณนี้ข้างที่คุณที่คุณที่
เอาละพี่น้องสมมาพักควรแล้ว
มืออื่นเขาจะเอาหมอมาติดให้
มื้อหลังอาจจะมาเมืองใหม่
เงินพ่อเราเพชรเพื่อดอก
มื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน สุดท้ายปลายมือ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นำในเด้อพี่น้อง
รัก
<laughs>